โอเค สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม AOMMERTENNISON คนเดียวเดิม ใน map KingLagacy เหมือนเดิม วันนี้เราจะมาตีเจ้าทั้งหมดสองอย่างนะครับผมวันนี้จะมาตีทั้ง Event ทะเลแล้วก็ ไอกระดูกไอ ไอเล้งเนี่ยไอเล้งเนี่ย เดี๋ยวขึ้นรูปต้มเล้งไหม ต้มกระดูก โอเคเริ่มกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงตีเลยครับผม มาดูว่าเราจะได้ของไหมหรือเปล่า ก็ rate drop ตามในรูปภาพเลยนะครับ ตามในคลิปในรูปภาพอะไรวะ ในคลิปสิเฮ้ย เอ้ยใครมาเปิดวะ ตัวไหนวะ เอ๊ะ บุบบับซัมปี้แม่งเลยตัวนี้ปะ อ่าตัวนี้ ใช่ปะไม่ใช่ <laughs> เกียตีกันต่อดิ ตีกันต่อเลย แหมใกล้จะครบพัน sub แล้วนะครับฝากติดตามกันด้วยเด้อเออใจเย็นเด้อพี่บ่าวเออ นี่นี่เจอกูเจอกูอะไร ไอ้หลานไล่ อะไรเว้ยไปเลยเว้ยไปเลยเว้ยไปอยู่เว้ยไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ อยู่เว้ยโง่ แม่งเอ้ยบินก็ช้า เอ้ยไอ้ไอ้นี่ขี้เลื้อนเหรอ อ่างงงไอสัตว์งง เรือนชาวบ้านดีนักมึง แอร์ไลน์คนอื่นกันดีกว่า หลักๆเท่าที่สังเกตนะครับผมผมไม่รู้ใช่หรือเปล่านะเว้ยครับ ถ้าตามที่ผมสังเกตมานะคือที่จะได้ของจากเจ้าเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยต้อง damage สองแสนห้าขึ้นไปนะครับผม อี ได้มีสามพันสี่ ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับผม ลงทุ่มครึ่งนะครับคลิปนี้ ไปว่าใครไล่คนไอ้ที่ทนบ่ได้บ้าง ให้เสียงภาษาไทยด้วย พันลำ โอเคไปกันเลย ไปกันเลย ไปกันเลย อุ้ย อุ้ย ตายเร็ว แหละเลยเป็นขี้ อ้าวเกิดแล้ว ดาบฟินิกซ์ดีกว่ารูปคมเลย เวลาของมันคมอ่ะ นี่เดี๋ยว Event ทะเลจะเกิดแล้วเนี่ยสองนาที เราก็มาตีนี้รอนะครับ เรา Event ทะเลเกิดนะครับเดี๋ยวเราตี Event ทะเลด้วยเนาะ เราก็จะสอนหาด้วย Event ทะเลนะครับผม นี่เลือดอยู่ที่ห้าล้านนะแนะนำให้ทำ damage สองแสนห้าถึงสามแสนห้าขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าทางที่ดีคือห้าแสนเลยดีที่สุดเลยนะครับผม ครับแน่นอนเพราะผมส่วนใหญ่ผมก็ทำไม่ค่อยต่ำกว่าห้าแสนหรอกถ้าผมไม่ได้ทำเล่นอ่ะ อ่ะ ปักอีกอ่ะหันมาคนละทางอีกอ่ะ โอเค โอ้ย สกัด skill ได้ด้วยเหรอวะ โอเค ปืนลูกหัววัยรุ่น Free Fire โอ้วัยรุ่น Free Fire กับชาติมาเกิดอะ หน้าตีนมันดี ก็คือวัยรุ่น Free Fire ที่แท้จริงแกไม่รอดแน่ อ่ะ แกตายแน่น้อง แกตายแน่นอนฉันบอกเลยแกไม่รอดแน่ ได้ยังวะ มุดไปแล้วไปไหนแล้ววะ อ่านี่ ลิงลิง ลิงมีน้ำซุป ตีเวน ก็รู้ทั้งเสื้ออะไรหนุ่ม โอ้แกจะทำอย่างนี้เลย ฉันไม่เอาฉันไม่เอา เออ เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมี King Legacy อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงลงนะครับผมแล้วก็เป็น King Legacy ผมไม่ได้อัดแบบทีเดียวยี่สิบสี่ชั่วโมงผมจะอัดสองวันวันละสิบสองชั่วโมง แล้วก็มาตัดรวมกันแล้วก็ภาคเป็นแบบภาคอีสานลงนะครับเราชมในช่องได้เลย น่าจะได้ลงวันศุกร์นะครับ เนาะก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีคอนเทนต์สนุกๆให้ดูในอนาคตด้วยนะครับผม King Legacy ก็ไม่ค่อยมีคอนเทนต์ทำแล้ว วันนี้มาตีซี Event นะครับ วัวเขาหายอ่าผมได้อ่า Sea King Skull นะครับผม แต่มีอยู่แล้วนี่โชคดีจังเลย คือ เว้ย คนเลิกขาย Breeding เดี๋ยวเราไปเอาเรือกันดีกว่านะครับ เอาเรือ ก็ออกออกไปล่าซีเวนจริงๆมันก็เอาบินได้แหละแต่ผมอยากขับเรือ เดี๋ยวผมเหินเกมพาร์ทอะ เอาเอาเรือเอาเรือออกหน่อยพี่เบา แบบครับ ไปดีกว่า อ่ะผมจะไปด้วยนะ ไปซอสหลอด ไปซอสหลอด นั่งดีๆเด้อตกเรียบ่รับผิดชอบได้ไม่ประกันชีวิตไหนได้ ไอ้ว่ามีประกันชีวิตไหนได้น้อง ไอ้นี่จะประกันไทยพาณิชย์ ก็เลดดับไม่ได้ออกง่ายเลยนะครับจากเจ้านะครับจากเจ้าเมื่อกี้ สำหรับผมผมว่าไม่ได้ออกง่ายเลย ก็ได้เคียวกันแล้วเนาะ ไม่ต้องเสียเวลาไปหานู่นหานี่มาครับนะครับ ประหยัด ใจที่มันอ่อนแองับยอมไปเธอทั้งใจ ถ้าบั๊กนี่หาเลยนะ รั่วเลยนะงานเนี้ยรั่วจริงเลยนะ เออ ชึบชึบชึบ ชึบชึบ ชึบชึบมาครับเกือบเข้าป่าปักตัดละผู้หญิงแลนไหลละผู้ชายแลนลัดมาแลนเขาวัดเลยบ่ได้ใส่เกือบชึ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 บมาครับ มาคาบรองเท้าอะไรล่ะ ชึบชึบมาครับเกือบเข้าป่าเออชึบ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 สุนัขคาบรองเท้าเข้าไปป่าสับปะรด <laughs> ผู้หญิงวิ่งไล่ผู้ชายวิ่งลัด หมาหมาหมาวิ่งเข้าวัดเลยไม่ได้ใส่รองเท้าอีได้อยู่นะเนี่ย ทำทำไมทำไปทำไม อ้ายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีเจ้ามักอ้ายบ่ ไอ้ปะบูเนี่ยเป็นไรแหละ เตะลงเรือเลย What's hand ball has back มาไม่ให้เว้ยไป ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี ไม่มีเลย ไม่มีแบ็กมาเลย มันก็ไปหายทั่วเนาะ โอ้งานนี้เป็นงานละเอียด <laughs> งานนี้ละงานงานนี้งานละเอียดอะไรคนหนึ่งดิ รุยโรเร จะพ่อง่ายบละสู เจ้าว่าบักด้วย เจ้าว่าด้วย เรื่องจริงอะเนี่ย ใจได้มานอนแล้วมันกลับยอมแพ้เจอนั่งใจเย่เย่เย่ง่วงนอนเย่ เดี๋ยวว่าบักนะเฮ้ย บักจริงวะเนี่ย อ่านไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เจอ อย่าบอกว่าคิดจริงจังอย่าพูดดังๆว่าฉันรักเธอ โอ้โห อย่าบอกบักอ่ะ เฮ้ยบักจริงอ่ะ ปกติมันเจอแล้วนะที่โล่งขนาดเนี้ย อ่านั่นไง ฝนมาแล้ว มังกรเหรอ No string ไอ้นี่มันทำอะไรกันเนี่ยเฉียดอะไรกันเหรอ มังกรว่ะ สวยดิ นี่มังกรตีมังกร คำสาปเต็มเลยแต่ละคน เอ้า เอาอย่างนี้ก็สวยดิหนุ่ม มาดิ มาดิหนุ่มมาเรียบร้อย วกเอ้ย ฉันไม่ได้เบี้ยว เฮ้ยเธอเบี้ยวหรือเปล่า แต่กูไม่เบี้ยว แต่กูห้ำเบี้ยวเอ้ยไม่ใช่ อ๋ออ๋อแกเป็นหลอดแน่ไอ้ ยุงลายทะเล แกเหมือนพ่อฉันเลยนะแต่พ่อฉันอยู่โลกสองเลยแล้วพ่อฉันก็เลือดน้อยกว่าแกด้วย แกคงจะเป็นอาจารย์ของพ่อฉันสินะ ไอ้ประจวด เอ้ยแกจะทำอย่างนี้สิ เสียหายอะเนี่ย แกรู้ไหม แต่ฉันเกิดมาไม่เคยทำอะไรกับใครอย่างนี้เลย มีแต่แค่คนเดียว <laughs> เอ้ยตายเร็วตายเร็ว เอ้า คิมปิดเลย โอเคก็ตามนี้แล้ว เวลสิบห้าเจ็บได้แล้วได้แบบอาจจะบักขึ้นลอง คิดเองเออเองไว้ก่อน <laughs> โอ้โห ล่มละลาย <laughs> ล่มละลายโอเคครับผมก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละเนาะก็ก่อนจากกันไปนะเรามาแจกของกันดีกว่า อี พี ที่เรายังไม่มีใครเม้นอะไรนะครับผมก็ยังไม่ได้แจกเนาะ อี พี นี้แจก ผลทอยผมสำหรับสายฟาร์มสาย ปั๊ม damage แนะนำเลย แล้ว บอกหน่อย ว่า ผมจะถามนะ C Event โลกสาม ย้ำนะ C Event โลกสามตัวไหนเลือดเยอะที่สุด ถ้าตอบถูก เอาไปเลยครับผม ผลทอยหนึ่งผล ติดต่อรับรางวัลได้ที่ Discord นะผมหลังจากประกาศแล้วเนาะโอเคครับผมเจอกัน อี พี หน้าครับผมฝันดีผีหลอมเตียงครับ